สวัสดีครับผมอาจารย์นิมิตรวรกุลนะครับเป็นคณบดีคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับวันนี้ก็มาในนามตัวแทน ของบุคลากรของคณะนะครับในทุกคนในคณะนะครับทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับแล้วก็บุคลากร ต้อนรับนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ของคณะทุกท่านนะครับทุกคนก็ได้ผ่านกระบวนการคัดสรรอย่างดีมาแล้วนะครับทีนี้ผมอยากจะสื่อสารกับเราสัก 3-4 ประเด็นนะครับก็จะมาชี้แจงให้พวกเราทราบ เรื่องแรกที่ผมจะสื่อสารก็คือเรื่องของการปรับตัวนะครับจากสถานะที่เป็นนักเรียนมาเป็นนักศึกษาเนี่ยพวกเราอาจจะต้องปรับตัวในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับหลายคนอาจจะ ยังไม่เคยออกจากบ้านนะครับมาอยู่ด้วยตัวเองอันนี้ก็อาจจะต้องมาปรับตัวในช่วงต้นการมีเพื่อนที่ดีนะครับการประสานงานกับอาจารย์นะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยโชคดีที่ระบบการสื่อสารเนี่ยสะดวกนะครับก็ยังสามารถติดต่อกับผู้ปกครองได้ง่ายก็น่าจะเป็นเรื่องแรกแล้วก็เรื่องของการปรับตัวในเรื่องของการเรียนนะครับ จากนักเรียนมาเป็นนักศึกษาเนี่ยโดยภาพแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการปรับตัวเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะเยอะในเวลาที่จำกัดนะครับแล้วก็รูปแบบการเรียนการสอนที่แตกต่างออกไปนะครับจะต้องมีการค้นคว้าเรียนรู้ด้วยตัวเองมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมขอแนะนำนะครับว่าให้เราเรียนด้วยความเข้าใจเพราะว่าเราเรียนเพื่อจะไปประกอบวิชาชีพในอนาคตความเข้าใจจะช่วยให้อยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับแล้วก็สามารถไปต่อยอดได้ดีนะครับอันนั้นเป็นประเด็นที่1ประเด็นที่2นี่ก็ในเรื่องของแนะนำพันธกิจของคณะนิดนึงนะครับคณะเรามีอยู่3พันธกิจหลักๆนะครับอันแรกก็จะเกี่ยวเนื่องกับการผลิตบัณฑิตที่พึงประสงค์นะครับอันที่2ก็มีการสร้างองค์ความรู้ ผ่านงานวิจัยของบุคลากรในคณะแล้วก็อันที่3ก็คือของบริการวิชาการสู่สังคมนะครับทีนี้ที่จะเกี่ยวเนื่องกับเราหลักๆตอนนี้ก็คือพันธกิจที่1นะครับก็คือผลิตบัณฑิตที่พึงประสงค์คำว่าพึงประสงค์หมายถึงอะไรนะครับก็หมายถึงว่าเราจะต้องมีองค์ความรู้ แล้วก็ทักษะพร้อมที่จะไปประกอบวิชาชีพตามที่สภาเภสัชกรรมกำหนดในอนาคตนะครับ แล้วด้วย ภาพของการเป็นมอ.เนี่ยเราก็จะมีอยู่ 2-3 ประเด็นเพิ่มเติมมานะครับก็คือ การฝึกในเรื่องของทักษะ ในศตวรรษที่ 21 นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่ดีนะครับว่าวิชาการต่างๆเนี่ยเราสามารถหาอ่านได้ง่ายในอินเทอร์เน็ตนะครับในระบบออนไลน์แต่อย่างไรก็ตามนะครับวิชาการเนี่ยมันก็มีทั้งที่ถูกต้องและก็ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้ตลอดชีวิตก็คือเราสามารถมีความรู้พื้นฐานไปวิเคราะห์ แล้วก็สังเคราะห์ให้ได้นะครับว่าวิชาการอันไหนที่มีประโยชน์แล้วก็ถูกต้อง แล้วเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตแล้วก็การประกอบวิชาชีพในอนาคตต่อไปนะครับและที่สำคัญในตัววัฒนธรรมองค์กรของมอ.นะครับใน DNA ของการเป็นบัณฑิตของมอ.ทุกคน ก็จะยึดมั่นในพระราชปณิธานของสมเด็จพระราชบิดานะครับ ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่1นะครับ อันนี้เป็นตัวหลักนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับการที่จะเป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ในอนาคต ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของหน่วยงานที่ผมอยากจะแนะนำเบื้องต้น 2 หน่วยงานนะครับ ในคณะที่คิดว่านักศึกษาทุกคนเนี่ย อาจจะต้องมาประสานหรือว่าต้องมาสัมผัสแน่นอนนะครับ หน่วยงานแรกก็คือฝ่ายกิจการนักศึกษานะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลในเรื่องของกิจกรรมผ่านระบบที่เป็นชมรมเป็นสโมสรนักศึกษาหรือเป็น ชั้นปีต่างๆนะครับ แล้วก็ อีกงานหนึ่งที่กิจการนักศึกษาดูแลอยู่ก็คือเรื่องของทุนการศึกษานะครับ ซึ่งถ้านักศึกษาท่านใดนะครับ มีปัญหาในเรื่องของทุนทรัพย์ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าในระบบของมหาวิทยาลัย แล้วก็ของคณะเราเนี่ยมีทุนการศึกษาหลายรูปแบบครับ ก็สามารถมาปรึกษาได้ เราก็จะจัดสรรให้ตามความเหมาะสมนะครับ อีกหน่วยงานหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับด้านวิชาการก็คืองานบริการการศึกษานะครับ อันนี้จะดูแลในเรื่องของหลักสูตร ดูแลเรื่องของการจัดการเรียนการสอน และก็การสอบต่างๆนะครับ ก็ ถือว่าเป็นหน่วยงานหลัก 2 หน่วยงานนะครับ ที่จะประสานกับนักศึกษาเป็นเบื้องต้นนะครับ ทีนี้โดยภาพการจัดการของเราเนี่ยก็จะมีระบบที่เรียกว่าอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ก็จะมี แอสไซน์ให้อาจารย์ที่ปรึกษา ตั้งแต่ปี1นะครับจนจบปี6นักศึกษา1แต่ละคนเนี่ยก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาเฉพาะ ซึ่งสามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับ จริงๆแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหามากกว่านั้น แก้ไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมาอยู่ที่ตัวคณะนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้นะครับ ในตัวสายตรงคณบดีก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถสื่อสารเข้ามาได้นะครับ หาข้อมูลได้ในเว็บไซต์ของคณะนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ตามที่ทุกคนทราบนะครับ คงไม่พูดคงไม่ได้ เพราะว่าเป็นลักษณะการระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีทีท่านะครับ ว่าจะดีขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะในสงขลาเนี่ยเริ่มมีคลัสเตอร์ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก 2-3 คลัสเตอร์นะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไป ทีนี้โดยนโยบายของมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ต้องตามของจังหวัดนะครับ แล้วก็ของกระทรวงอว โดยท่านอธิการนะครับ ได้ประกาศออกมาว่า ในเทอมที่จะถึงนะครับ 1/2564 เนี่ยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยให้จัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ 100% นะครับ ยกเว้นในคณะซึ่งอาจจะต้องมีการฝึกทักษะ เฉพาะของวิชาชีพนะครับ ก็สามารถให้ออนไซต์ได้โดยขออนุญาต แล้วก็พยายามทำให้ ใช้เวลา สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็มีมาตรการในการดูแลเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด -19 นะครับ ส่วนของนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ของเรานะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรียนวิชาพื้นฐานที่คณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็คณะ ศิลปศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้น ตาม นโยบายปัจจุบันก็คือเรียนออนไลน์ 100% นะครับ นักศึกษาอยู่ที่บ้าน ทีนี้อาจจะต้องติดตามข่าวสารนะครับ ว่าแต่ละวิชามีสเกจ u อย่างไร แล้วก็มีการเรียนการสอนแบบไหน มีการประเมินผลอย่างไรนะครับห้ามพลาดอันนี้นะครับ เพราะว่ามีผลกับการ ประเมินผลในตอนท้ายเทอมนะครับ หากมีประเด็นที่เป็นปัญหาไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับ ก็สามารถประสานมาที่คณะ เราก็จะเป็นตัวกลางนะครับ ในการที่เราประสานต่อให้นะครับ แล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ สุดท้ายนะครับก็คาดหวังนะครับว่านักศึกษาทุกคนนักศึกษาใหม่ทุกคนเนี่ยจะตั้งใจเรียนนะครับ ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจแล้วก็กำลังสติปัญญานะครับ ซึ่งผมเชื่อว่านักศึกษาเภสัชทุกคนนี่มี ด้านนี้เยอะพอสมควรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาในคณะ เก็บเกี่ยวเอาองค์ความรู้ แล้วก็ทักษะต่างๆ ที่จำเป็นในการ ประกอบวิชาชีพนะครับ แล้วก็จบไปเป็น บัณฑิตที่พึงประสงค์ของมหาวิทยาลัยของคณะนะครับ แล้วก็เป็นเภสัชกรที่ดีของสังคมนะครับยึดถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งครับแล้วก็ขออำนวยพรนะครับ ให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ในทุกๆเรื่องนะครับ ทั้งด้านการเรียนการใช้ชีวิต แล้วก็ ที่สำคัญตอนนี้นะครับ ก็คือเรื่องของสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ นะครับ ก็ขอบคุณครับ